ทางฝั่งสสพรรคประชาชนเองค่ะก็บอกว่าเดี๋ยวเตรียมลงพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกัน 6 พฤษภาคมนี้นะคะ
อืม ครับ
คุณชุติพงศ์พิภพพินโยค่ะสสระยองพรรคประชาชนบอกว่าในฐานะเลขานุการกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศนะคะแถลงผลประชุมเมื่อวาน 24 เมษายนเรื่องปัญหาการลงทุนกลุ่มจีนโดยเฉพาะโรงงานซินเคอหยวนนี่แหละในระยองที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการลักลอบทั้งก่อสร้างนำเข้ากากอุตสาหกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาตเดี๋ยว 6 พฤษภาคมนี้กมธ.ค่ะจะลงพื้นที่พร้อมทีมสุดซอยของกระทรวงอุตสาหกรรมเมื่อวานนี้บรรยากาศดีมากเพราะรัฐมนตรีไปประชุมกับกรรมาธิการเอง
ครับ อาใช่
คุณเอกนัฏเข้าไปเองแล้วมีการชื่นชมขอบคุณกันใหญ่เลยที่มาช่วยจับมือกันเนี่ยนะคะ
ครับ ตอนนี้เหมือนฝ่ายค้านกับรัฐบาลเขา featuring กันน่ะทำงานร่วมกันน่ะอืม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะก็เลยเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วบอกว่าเดี๋ยว 6 นี้เนี่ยเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปพร้อมกันคุณชุติพงศ์บอกว่าได้รับรายงานจากท่านรัฐมนตรีมานะคะว่ามีการสำแดงเรื่องปริมาณฝุ่นแดงอะค่ะเดิมเนี่ยเขาบอกมี
ครับ
2,000 ตันแต่ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบมันเกือบ 60,000 ตันแน่แล้วพบว่าในพื้นที่เนี่ยนะคะมีการตั้งข้อสงสัยว่าลักลอบเอาเข้ามาหรือเปล่า
อืม ครับ
อาจจะเป็นหน่วยแลกเปลี่ยนในการซื้อขายสินค้าบางอย่างซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณชุติพงศ์บอกว่าข้อมูลนะคะจากสำนักงานจัดหางานระยองพบคนจีนเนี่ย 3,300 คนที่ทำงานอยู่ในพื้นที่แล้วมี 1,380 คนได้วีซ่าภายใต้โครงการส่งเสริมการลงทุนมาตรา 62 ในฐานะช่างเทคนิค
อืม
ถือว่าอันนี้เกินความจำเป็นค่ะแล้วก็ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของ BOI ด้วยที่ต้องการจ้างแรงงานไทยเป็นหลักข้อมูลนี้นะคะพบว่ามีแรงงานจีนทำงานในพื้นที่ 3,300 คนอย่างที่บอกโดยเฉพาะโรงงานกรณีของซินเคอหยวนค่ะพบว่าแรงงานไทยมีสัดส่วนแค่ 9.4% ขณะที่ส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานจีนเมียนมาลาวแล้วก็กัมพูชานี่คือการตอกย้ำความกังวลเลยเรื่องการใช้สิทธิ
อืม
BOI โดยที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อระบบเศรษฐกิจไทยอย่างแท้จริง
อืม
รวมไปถึงกรณีของโรงงานนี้มีแรงงานที่อย่างที่บอกนะคะว่าคนไทยอะค่ะ 9.4% เอง
ครับ
แล้วก็เห็นบอกว่าในกรณีของการก่อสร้างอาคารสตง.ที่ถล่มไปแล้วมีแรงงานเสียชีวิตพบว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นแรงงานจีนที่ได้รับวีซ่าเข้ามาในฐานะแรงงานทักษะพิเศษด้วย
ต้องเรียนก่อนว่าอันนี้เป็นวีซ่าแบบถูกกฎหมาย แต่การที่อยู่ๆมีการจ้างงานคนจีนในฐานะช่างเทคนิค มันอาจจะไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของ BOI ที่มีการ ตั้งใจให้การเข้ามาลงทุนเนี่ยต้องจ้างงานคนไทย แล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจภายในประเทศ แต่ถ้าเกิดการ จ้างงานคนไทยเกิดขึ้นน้อย แล้วก็สุดท้ายกลายเป็นจ้างงานคนจีนเยอะ เพราะตัวอย่างคือโรงงานซินเคอหยวนที่มีการสั่งปิดไปเนี่ย มีการจ้างงานคนไทยรวมทั้งหมด 2 สาขาแค่ 9.4% ที่เหลือเป็นแรงงานMOU ก็คือ เมียนมากัมพูชา ลาว แล้วก็แรงงานจีน เยอะกว่าคนไทยอีก
ทีนี้เรื่องของวัสดุคุณภาพเนี่ยนะคะรัฐมนตรีท่านก็ชี้แจงไปแล้วโดยคุณชุติพงศ์บอกว่าก็ได้เห็นละข้อมูลที่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยเอามาให้ดูย้ำแบบนี้กรรมาธิการค่ะจะติดตามการอนุญาตทำงานการใช้วีซ่าที่ไม่ตรงวัตถุประสงค์กรณีโรงงานข้ามชาติในการจดทะเบียนเป็นโกดังแต่ประกอบกิจการต่อไปนะคะพร้อมกับเตือนว่าปัญหาเหล่านี้ไม่กระทบแค่เศรษฐกิจไทยแต่มันส่งผลกระทบความมั่นคงแล้วก็อธิปไตยทางเศรษฐกิจในระยะยาวด้วย
ครับ
เนี่ยเขาบอกแล้วว่าการเมืองสร้างสรรค์มีอยู่จริงรัฐบาลฝ่ายค้านเขาจับมือกันช่วยกันเรื่องนี้ทั้งคุณภาพของเหล็กนะคะแล้วก็เรื่องของทุนจีน
อืม ครับ อา ผลดีก็อยู่ที่ประชาชนนะครับ
ใช่ค่ะ